ประวัติศาสตร์คาบนี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของบุคคลสำคัญในท้องถิ่น บุคคลสำคัญต่างๆนะคะ เราไปดูว่าบุคคลสำคัญต่างๆเนี่ย มี ทำอะไรให้กับท้องถิ่นหรือว่าเป็นบุคคลสำคัญได้อย่างไรนะคะ เขาจะต้องมีเรื่องสำคัญแน่นอนนะเขาถึงถูกยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญในท้องถิ่น นักเรียนมาดูคนแรกนะคะ บุคคลสำคัญคนแรกนะคะ คือนายบูนวลศรีนะเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะคะ อยู่ที่จังหวัดตรัง นะคะนักเรียนดูที่ภาพนะคะ คนนี้คือนายบูนวลศรีนะ ซึ่งนายบูนวลศรีเนี่ยเข้ามามีบทบาทในภาคประมงพื้นบ้าน โดยการร่วมมือกับองค์กรพัฒนาของเอกชนในจังหวัดตรังนะคะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2528 บ้านแหลมมะขาม ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง เป็นพื้นที่แรกๆของภาคใต้ แล้วก็ นายบูนวลศรีเนี่ยเริ่ม กิจกรรมงานพัฒนาของภาคประชาชน แล้วก็เริ่มก่อสร้างตัวของตัวเองขึ้นด้วย ต่อมานะคะเป็นกิจกรรมในการจัดการทรัพยากรชายฝั่งที่โดดเด่น ของพื้นที่นะคะ คือการก่อตั้งจัดการป่าชายเลน นายบูนวลศรีเนี่ย สามารถสร้างแล้วก็ เป็นผู้ก่อตั้งนะคะ จัดการป่าชายเลนของชุมชนแห่งแรกของประเทศไทยนะเขาได้ถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญในท้องถิ่น ซึ่งอยู่ที่จังหวัดตรัง แล้วก็จัดการป่าชายเลนชุมชนแห่งแรกของประเทศไทยด้วย ซึ่งต่อมานะคะได้กลายเป็นแม่แบบให้กับชุมชนชายฝั่งอื่นๆในภาคใต้ แล้วก็ปัจจุบันเนี้ยได้นำ วิธีการนะคะของนายบูนวลศรีเนี่ยมาประยุกต์ใช้ ในหลายแห่งเลย และที่สำคัญนะคะนายบูนวลศรีเนี่ยเป็นหัวหน้าในการจัดตั้งชมรมชาวประมงพื้นบ้านนะคะในจังหวัดตรัง แล้วก็ขยับขยายไปร่วมเครือข่ายกับองค์กร ชาวประมงพื้นบ้านภาคใต้ ทั่วภาคใต้เลย แล้วก็มี สมาพันธ์ชาวประมงพื้นบ้านของภาคใต้ในเวลาต่อมานะคะ เพราะฉะนั้นนายบูนวลศรีเนี่ย เป็นบุคคลสำคัญในเรื่องของเกี่ยวกับการจัดตั้งทรัพยากรเกี่ยวกับป่าชายเลน ต่อมาค่ะคนที่สองชื่อนายบำเพ็ญณอุบล นายบำเพ็ญณอุบลนะคะเป็นบุคคลสำคัญของชาวจังหวัดอุบลราชธานี คนนี้เนี่ยเป็นผู้อนุรักษ์สืบสาน ถ่ายทอดประวัติศาสตร์ของเมืองอุบลราชธานี แล้วก็ เป็นหนึ่งผู้อาวุโสนะคะที่ชาวอุบลราชธานีเนี่ย รักแล้วก็ศรัทธาเป็นต้นแบบแล้วก็แบบอย่างที่ดีของการเป็นผู้ที่รักถิ่นฐานบ้านเกิด ภูมิใจ ในกำเนิดของตนแล้วก็มีผลงานด้านการอนุรักษ์สืบสานเกี่ยวกับ จารีตประเพณีพิธีกรรมต่างๆเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมของอีสานอย่างจริงจังจนได้รับการยกย่องว่าเป็นปราชญ์เมืองอุบล
ก็พี่หวานบอกให้หนูเรียนอ่ะ
คุณครูขา
ว่าไง ว่ายังไงเนท
คุณครูขา วิชานี้ไม่มีภาระค่ะเดาเอา
ไม่มีภาระงานอยู่แล้ว
คุณครูขา วิชาเดาเอา
ไม่บอกครูบอกว่าหนูต้องเรียนก่อน มาดูคนต่อมานะคะเป็นพระพิพัฒนโชติ เป็นครูเกี่ยวกับภูมิปัญญาไทยด้านกองทุนและธุรกิจชุมชนก็คือธนาคารชีวิตนั่นเอง ประวัติเกี่ยวกับพระครูพิพัฒนโชตินะคะก็คือพระครูพิพัฒนโชติเนี่ยมีนามเดิมว่าทอง ผ่องสุวรรณเกิดในครอบครัวชาวนานะคะแล้วก็ได้ใกล้ชิดกับวัด ชุมชนโดยตลอดแล้วก็ได้อุปสมบทหรือว่าบวชเนี่ยเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2512 นะคะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชจากนั้นเนี่ยได้ย้ายมาอยู่วัดอู่ตะเภาเมื่อปี 2533 แล้วก็ไปย้ายไปอยู่ที่วัดดอน คราวนี้นะคะ ผลงานที่สำคัญของเขาก็คือของพระนะคะก็คือ เป็นครูด้านกองทุนและธุรกิจชุมชนหรือที่เราเรียกว่าธนาคารชีวิตนั่นเอง การจัดตั้งธนาคารชีวิตนะคะเพื่อให้ เพราะว่าระหว่างอยู่ในพรรษาเนี่ยได้มีการคลุกคลีอยู่กับชาวบ้านแล้วก็เห็นความทุกข์ยากความแร้นแค้นความยากจนของชาวบ้านที่ไม่มีเงินไม่มีงานแล้วก็ไม่มีการศึกษา ซึ่งในปีพ.ศ. 2527 เนี่ยได้รับเชิญเข้าร่วมประชุมเกี่ยวกับงานพัฒนาหมู่บ้านที่มูลนิธิไทยพัฒนานะคะแล้วก็ มหาวิทยาลัยครูสงขลานะคะได้จัดตั้งการประชุมนี้ขึ้น พอพระรูปนี้เนี่ยได้ไปประชุมนะคะ จึงได้เกิดจุดประกายความคิดแล้วก็วิธีการ ในการช่วยเหลือชาวบ้านให้มีเงินออม พอกินพอใช้ลดภาระหนี้สินมีรายได้เลี้ยงตัวเองแล้วก็ส่งให้ลูกหลานเข้าเรียนในสถานศึกษานะคะก็คือ ธนาคารชีวิตนั่นเอง คนต่อมานะคะชื่อนางแสงดาบันสิทธิ์ คนนี้นะคะ อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นธิดาคนเดียวนะคะของนายหมวกแล้วก็นางคำมูล นะอันนี้ประวัติคร่าวๆนะคะคราวนี้มาดูข้อความสำคัญก็คือคนที่ชื่อแสงดาเนี่ยได้รับการสืบทอดความรู้จากคุณยายนะคะซึ่งมีความชำนาญในการทอผ้าแล้วก็ย้อมผ้านั่นเอง และรับจ้างย้อมผ้าสีผ้าฝ้ายด้วยสมุนไพรแบบโบราณนะคะโดยต่อมาเนี่ย นางแสงดานะคะได้มีชื่อเสียง มีกลุ่มแม่บ้านนะคะจัดทำเกี่ยวกับ การย้อมผ้าทอผ้าให้มีสีสันสวยงามนะคะแล้วก็ทำให้ชุมชนของตัวเองที่ตัวเองอยู่เนี่ยได้รับมี ผู้คนมาติดต่อสนใจนะคะในการทอผ้าหรือว่าย้อมผ้าทำให้ชุมชนเกิดรายได้นั่นเอง ต่อมานะคะคนนี้นะชื่อว่าครูสำเนียงพดุงศิลป์นะคะ ได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้อนุรักษ์มรดกไทยดีเด่นแล้วก็ได้รับรางวัลเกียรติคุณดีเด่นในด้านหัวโขน นะคะซึ่ง หลายครั้งนะคะจนในวันที่ 20 เมษายนเนี่ย 2542 ได้รับการแต่งตั้งจากคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติให้เป็นศิลปินดีเด่นจังหวัดอ่างทองด้วย สาขาช่างฝีมือ กล่าวได้ว่าครูสำเนียงพดุงศิลป์นะคะเป็นช่างทำหัวโขนที่มีความเป็นเลิศด้านฝีมือ คนหนึ่งในประเทศไทยในศตวรรษนี้ นักเรียนไปเปิดแบบฝึกหัดของตัวเองนะคะหน้าที่ 38 39 วิชาประวัติศาสตร์
เปิดไปหน้าที่เท่าไหร่หรอคะ
ผมเปิดไว้รอนานแล้วครับ
38 39ภูมิแอบทำก่อนหรือเปล่า ทำยัง
ไม่ครับ
เพราะว่าเนื้อหา
ยังครับ
นะคะ ครูเอามาจากในหนังสือเรานั่นแหละ 5คนสำคัญบุคคลสำคัญก็คือ5คนที่ครูพูดมาเมื่อกี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวครูจะย้อน หน้าตั้งแต่คนแรกให้ดูนะแล้วนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่38ก่อนนะคะเตรียมไม้บรรทัดไว้ นะแล้วนักเรียนจะต้องโยงเส้นนะคะ
แต่หนูลืมเอาไม้บรรทัดมาค่ะหนูอยู่บ้านค่ะ
นักเรียนดูคนแรกรูปคนนี้เจอไหมคะ นายบูนวลศรีเจอไหม
เจอค่ะ เจอครับ
คราวนี้นักเรียนดูที่ข้อความนะคะชื่อของเขาบูนวลศรี ถ้าเจอชื่อของเขานะคะลากลงมาให้ตรงกับรูปเลยเป็นผู้ที่ให้แนวคิดนะคะการปลูกป่าชายเลนเป็นแกนนำคนสำคัญขององค์กรชาวบ้านในการจัดการทรัพยากรชายฝั่งทะเล เจอไหมพินพิน ชื่อบูนวลศรีกับรูป
เห็นค่ะ
โยงเส้นไปถึงภาพใช่ไหมครับ
เรียนเรียนเรียน
ค่ะ ลากโยงเส้นระหว่างข้อมูลกับภาพให้มันตรงกันตัวหนังสือกับภาพ ต่อมาคนที่สอง นายบำเพ็ญณอุบลเจอรูปนี้ไหม แล้วหาชื่อเขาให้เจอนะคะนายบำเพ็ญณอุบลเขียนแบบนี้เลย แล้วก็โยงไปหารูปที่เป็นรูปนี้นะคะเป็นผู้ที่ศึกษาค้นคว้าแล้วก็เป็นต้นแบบในการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีกิจกรรมจารีตของชาวอีสาน
ไปข้อที่เลย
เลยค่ะ
ไปข้อที่สามเลย ไปข้อที่สามเลย
ต่อมาพระครู พระพิพัฒนโชติ พระครูพิพัฒนโชติ รูปพระก็มีแค่รูปเดียวแหละนะคะแล้วก็หาชื่อพระให้เจอ ต่อไปนะคะ นางแสงดาบันสิทธิ์นะคะที่เป็นรูปนี้คือรูปผู้หญิงคนสุดท้ายเลยแสงดาบันสิทธิ์ แล้วก็หาชื่อนางแสงดาบันสิทธิ์ให้เจอนะคะโยมา แล้วก็คนสุดท้ายนะคะครูสำเนียงพดงศิลป์ นะรูป ที่เหมือนก้มหน้าแล้วก็กำลังถือพู่กันอยู่นะคะ
คุณครูครับ ผมเจอแต่นายสำเนียงผดุงศิลป์ครับ ไม่มีคำว่าครูครับมีแต่นายครับ
เนี่ยมันเป็นคำนำหน้าที่เราใช้เรียกเฉยๆ
ฟังยังจำไม่จำไม่ดี
คนเดียวกันค่ะนายสำเนียงพดุงศิลป์ เสร็จยัง
เห็นแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เห็นแล้ว
เสร็จแล้ว
คราวนี้นักเรียนหน้าที่39นักเรียนจะต้องทำเอง
ครับ
คุณครูครับหน้าที่38ยังไม่เสร็จครับ
ผมก็เหมือนกันครับ ผมมัวแต่ไปหาหนังสือ
หนูไม่ต้องไปเสียเวลาหาค่ะครูเพราะว่าหนูเตรียมไว้หมดแล้วค่ะเวลาสงสัยก็หยิบออกมาใช้
อืม อืม
คราวนี้หน้าที่39นะคะ จากเนื้อเรื่องนะมีบุคคลสำคัญ2คนนะคะชื่อนายสุทธินันท์กับนายจอนินะคะนักเรียนจะต้องอ่านเนื้อเรื่องเขาและตอบว่าสิ่งที่ควรนำมาเป็นแบบอย่างของบุคคลเนี้ย คืออะไรบ้าง เดี๋ยวทำไปพร้อมกับครูก็ได้
เพราะว่าตอนแรกครูบอกให้ทำเองหนูก็โอ้หัวใจเต้นเลยหัวใจวายเลยตุกตักตุกตักตุกตักเลย
หัวใจจะวายเลยเหรอ
เขียนเยอะมากแบบหัวใจกระตุก
ไม่เยอะหรอกไม่เยอะ เขียนไม่เยอะ
ใช้ก็รู้แล้วว่าผมจะทำไม่
มาดู พวกเราอะชอบกลัวไปก่อน
เริ่มเลย
คนแรกนะคะที่ชื่อนายสุทธินันท์นะนักเรียนถ้าจอมันเล็ก นักเรียนขยายใหญ่เอาเองนะคะเพราะว่า ถ้าครูขยายใหญ่แล้วครูจะแก้ข้อความไม่ได้นะ อันแรก อันแรกนะคะ ครูจะขีดเป็นข้อความอันแรกเลยก็คือ คนนี้นะคะก็คือเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์เป็นผู้ริเริ่มแนวคิด ระบอบวนเกษตรมาปรับประยุกต์ใช้ในหมู่บ้านโดยคำนึงถึงการใช้ที่ดินและเทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการปลูกไม้ยืนต้น จนทำให้ผืนดินเกิดการเกื้อกูลซึ่งกันและกันเป็นการฟื้นฟูสภาพเสื่อมโทรมให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์อีกครั้งนอกจากนี้ยังได้เผยแพร่ถ่ายทอดความรู้ให้กับเยาวชนนักเรียนนักศึกษานักวิชาการประชาชนทั่วไปตลอดจนผู้ที่สนใจทั้งในชุมชนและนอกชุมชน จุดเด่นของเขาก็คือนะคะสิ่งที่เราควรนำมาเป็นแบบอย่างก็คือ การรู้จัก
คุณครูครับผมต้อง ขีดแบบครูไหมครับ
ทำค่ะทำเหมือนของครูนี่แหละ ตัวมันเล็กจังเลย การรู้จักใช้ที่ดิน
ครูครับขอย้ายไปเข้าห้องน้ำครับ
ค่ะ
เขียนข้อแรกใช่ไหมคะ
คุณครูคะตรงจอจานคุณครูลืมใส่ ไม่ เอ่ม
การ
คุณครูคะเอาไป เราต้องเขียนตรง ข้อแรกเลยใช่ไหมคะ
เขียนเหมือนครูค่ะค่ะเขียนข้อแรก
ว่าแล้วต้องเขียนด้วยนี่
นารา Thip บ่นทำไมเดี๋ยวให้เขียนเองเลย
ตกใจ ถ้าเรารีบทำมันก็เสร็จนะ
โอ้โหคุณครูค่ะเขียนเยอะจังเลยค่ะ
ก็เขียนก็ตั้งใจเขียนสิจะได้เร็วๆมันจะได้ไม่ต้องเยอะ
ว้าว ต้องแคปไว้ไหมเนี่ย
ตอบข้อละ2บรรทัดก็ตามนี้แหละ
คุณครูครับ ขีดที่สองผมไม่พอครับ ผมไม่พอคำว่าความรู้ครับ
ตอบข้างล่างได้เลยค่ะ มันยังมีพื้นที่ว่างอยู่
ว่าต่อต่อยาวกันไปเลยภูมิ
โอเค เสร็จแล้วครับเรียนเสร็จแล้ว
โอเค